ครับก็ขอกราบคารวะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริธรรมประคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอโพนพิสัยด้วยความเคารพอย่างสูง และก็หลวงพ่อชำนาญสุจิตโตวัดป่าสวงสวรรค์ตลอดถึงท่านพระครูสุวรรณเจติยาธรเจ้าคณะตำบลกุดบงเขตสองและคณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูปด้วยความเคารพแล้วก็ขอเจริญพร พ่อนายกทศพลมีศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดบงพร้อมด้วยญาติโยมบ้านดงบังบ้านกุดบงทุกท่านทุกคนวันนี้เราก็ได้มาร่วมกันรดน้ำศพหลวงปู่แสงกันตะวันโนอายุแปดสิบปีพรรษายี่สิบท่านได้ออกจากบ้านจากเรือนมาบวชอยู่วัดได้ถึงยี่สิบปีเนี่ยโอ้บ่ธรรมดาก็ถือว่า ทั้งเลือดทั้งเนื้อทั้งหนัง อาการสามสิบสองผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดเนี่ยแต่ว่าได้เกิดขึ้นจากอาหารจากเท่าบิณฑบาตของญาติของโยมยี่สิบปีเนี่ยอาตมาว่ามันเปลี่ยนเซลล์เปลี่ยนจากเพศฆราวาสอ่าบัดนี้เมื่อเขามาบวชแล้วมารับอาหารของญาติของโยมผมเก่าก็หลุดร่วงไป ผมใหม่ ก็เกิดขึ้น นะที่ได้รับอาหารบิณฑบาต จากญาติจากโยมเพราะฉะนั้น บ่เฉพาะแต่ร่างกายของหลวงปู่แสงเท่านั้นที่ รับความใหม่ๆ แม้แต่จิตใจ ของหลวงปู่แสงก็เปลี่ยนไป หมายถึงว่าเปลี่ยนไปในทางศีลทางธรรมรู้เห็นเข้าใจในธรรมะหลวงปู่แสงเนี่ยเป็นผู้ที่มีความ เสียสละเป็นผู้มีจิตใจอาถรรพ์กล้าหาญเป็นอย่างยิ่งนะญาติโยมสามารถออกมาบวช ออกมาจากบ้านจากเรือน